สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้มาเจอกับป้าอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าจะมาเข้าครัวพาทำฉู่ฉี่ปลาทูกันพี่น้อง ป้าซื้อปลาทูมาครึ่งกิโลล้างไส้อะไรให้เรียบร้อยสะอาดป้านึ่ง 4-5 นาทีเพราะสดๆล้วนๆมันก็จะ ป้าชอบแบบนี้เนาะพี่น้องบางคนอาจจะควักไส้ควักพุงเราเอาสดๆเลยก็ได้แต่ก็จะมีรสชาติหวานเหมือนกันปลาทูสดเราไม่นึ่งนานส่วนผสมของเราก็น้ำพริกแกงใต้2ช้อนโต๊ะ หัวกะทิสด150 กรัม ผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำตาล2ช้อนชา น้ำปลา1ช้อนโต๊ะแล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย1ถ้วย พริกแดงหั่นฝอย2เม็ดพริกจินดาหั่นฝอยโรยหน้าสัก 3-4 เม็ด มาพี่น้องเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ สิ่งแรกเลย ไฟแรงไปนะป้า เดี๋ยวไฟจะแรงป้าจะเอาหัวกะทิลงผัดเลย หัวกะทิลงผัดเลยจะได้หอม พริกแกงเราจะได้หอมกรุ่นพี่น้อง ต้องให้รสฉู่ฉี่ต้องรสชาติเข้มข้น ที่แตกมันนิดนึง แกะ ออกให้หมดสดาย เอาให้นัวไปเลยพี่น้อง อาจจะเติมน้ำกะทินิดนึง ให้มีน้ำคลุกคลิกหน่อย เรามาปรุงรสเลย ผงนัว น้ำตาล น้ำปลาทำง่ายๆพี่น้อง ดูสิทำง่ายๆ ทำง่ายแล้วก็อร่อยเวอร์ เข้มข้น ข้าว ชิมก่อนขาดเหลือเพิ่มเกินอะไรพี่น้อง สามรสเลย พริกนี่เผ็ดนะ <coughs> เผ็ดพี่น้องเผ็ด อันนี้พริกเอาเม็ดออกแล้วคงไม่เผ็ดเด็กๆคงกินได้ แต่พริกแกงใต้เนี่ยป้าบอกเลยว่าส่วนมากมันจะเผ็ด มันจะร้อนแรงเข้มข้นร้อนแรงเผ็ด ใส่ใบมะกรูดเข้าไปพี่น้อง พวกฉู่ฉี่เนี่ยนะพี่น้องพวกฉู่ฉี่พวกคั่วกลิ้งเนี่ย ต้องเข้มข้นต้องมากด้วย ไอ้สมุนไพรอ่ะพวกพริกใบมะกรูดน่ะ เราใส่น้อยมันจะไม่อร่อยหรอกเราต้องใส่เยอะๆไปแล้วมันจะหอมพี่น้อง เสร็จแล้วเราเอาปลาทูลงไปเลย หน้างอคอหักลงไปเลย ค่อยจะเละ หน้างอคอหักลงไปเลย จะทิ้งไว้สักครู่นึง ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งพี่น้อง หอมกลุ่นเลยหอมฟุ้งทั่วบ้านเลย ใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้วพี่น้อง ปลาทูเดี๋ยวนี้ก็แพงแพงนะพี่น้องนะ เข่งละ70 บาทไอ้นี่146 บาท45ก็ไม่ยอมลด146 บาท ทูเดี๋ยวนี้แพงมาก แพงเก็บเท่าหมูแพงกว่าหมูอ่ะ หอยแครงยิ่งโอ้ยสมัยก่อนป้าทำงานโรงงานอยู่มหาชัย โลละ7-8 บาทแต่มันก็นานเนาะ30-40 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้โอ้ย หลานหอยเอามาขายตัวเล็กๆโลละเป็นร้อยโล70-80แพงมากแพงเวอร์แพงเกิน นะ เดี๋ยวแรงไม่ได้เดี๋ยวคอหักหน้างอคอหักนะ คิดว่าได้แล้วเราปิดไฟเลย เสิร์ฟจานเลยพี่น้อง เสิร์ฟใส่จาน ตักแรงก็ไม่ได้นะเนี่ย ค่อยๆ ตักแรงหน้างอคอหักก็คอหักไปเลย ต้องประคับประคองด้วย มันออกให้หมดน้ำพริก ราดหัวกะทินิดนึง ป้าใช้กะทิกล่องนะหัวมันนะ ออกมันๆหน่อย ฉู่ฉี่พะแนงนี่จะต้องรสชาติเข้มข้นน่ะ ถึงพริกถึงแกงถึงเครื่องถึงกะทิพี่น้อง ให้งั้นมันไม่อร่อยนะคะ เราต้องให้รสชาติเข้มข้นเลยอาหารไทย ขึ้นชื่อเลยอาหารไทยเดี๋ยวนี้ บางคนชอบเผ็ด ใส่ไปเลย นี่ก็เสร็จพี่น้อง เราก็จะได้ละฉู่ฉี่ปลาทูพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้อง รสชาติเข้มข้นข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวก็ได้ ถึงพริกถึงแกงนะพี่น้องนะอย่าลืมทำกินกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะป้าจะได้มีแรงและกำลังใจทำคลิปให้ผู้ชมได้ดูต่อเนื่องนะคะอีก การคอมเมนต์เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ป้าถามว่าป้าอยากได้อะไรมากมายไหมไม่ได้อยากได้อะไรมากมายป้าทำงานอยู่ในครัวก็อยาก แบ่งปันเมนูอาหารแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขที่ว่างานอื่นไม่ชอบชอบอย่างเดียวงานทำครัวเป็นกุ๊กอะไรเงี้ยป้าชอบก็เลยอยากแบ่งปันเมนูอาหารพี่น้องอย่าลืมเอานำไปทำกินกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องป้าแม่บ้านนะคะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองโชคดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะจากช่องแม่บ้านบ้านนอกบ๊ายบาย